ดูปลาครับ ปลาครับปลาดูปลาครับแกครับ นี่ครับนี่ครับปลาสามตัวครับ นี่สามตัวครับเจ้าของครับนี่เจ้าของครับ นี่เจ้าของปลาสามตัว เตะตัวเตะดิต่อเดี๋ยวนี้แล้วก็นี่ นี่ต่อไปครับนี่ โอ้มีครับมีตัวหนึ่งครับลูกครับลูกลูก นี่ครับ นี่ครับนี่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 กายุครับ นี่กายุครับนี่ครับนี่ของคนนี้ครับยาปังครับยาปัง นี่เบเซงนี่เบเซง
Kata pala.
ดูปลา ปลา โอ้โหครับ เบเซงครับไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับน้องนี่เจ้าของ อะไร
Tengok mata tu
เจ้าของครับ
kagok lah.
แบวะครับแบวะ แบวะครับ แบวะครับแบวะ แบวะครับแบวะโอ้โหแบวะครับ โอ้โหครับใช้แปรแบวะเย่ครับ มาครับ มาครับ นี่ครับ นี่ครับปลาครับ นี่ให้ถ้วยถ้วยครับ ไปครับวัวครับวัววัว ดูปลาวัวครับปลาวัว โอ้ยนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ปลาวัว วายครับ วายครับไม่ก็ด้วยนี่อะไร วายครับวาย อะไรอุ้ยเลยวายครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห โอ้โห มังครับมังต่อครับมังมังแกะแกะแกะกดกดบ่ นี่ครับอืมสวยสวยครับ อืมสวยสวยครับ อืม โอ้ปลานี่ อืมปอไหนนะเอ๊ะ ออกกินยาเนาะ เดี๋ยวไปดูปลาใบมะครับ เดี๋ยวไปดูปลาใบมะครับแบบนึงครับ ลืมยกครับเพราะว่าเจ้าของกินเนาะครับ นี่ครับ ยกนี่ครับ ยกปอ มะ โอ้โหครับอือหือไซส์สวยๆครับสามตัว ลงไปครับ เนี่ยคน ตกครับ ครับ มาดู นี่นะครับ ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับโอ้โหสวายสองนะฮะโอ้สวายสอง ไปหนึ่ง ครับ ของครับนี่ครับของ ดีจริงๆครับ ดูปลา ดูปลา
Eh, pukul pukul atas eh.
ปลาปลาปลา ไปครับลงไปครับลงไปครับ ไปครับดูของแบวะครับแบวะไปไปไปกี่แย่ครับ
Main sakit bah mewak ye.
แย่แบบไหน
Oh,
นะครับปลา
Oh, licin. Oh, kuat saya ke kejuk.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยกูรู้จุแล้วกูรักกู นี่ครับจับของครับให้เปรย์ครับ
Hmm.
คนนี้ครับตายครับมาปูครับไม่ได้สักตัวครับ
ได้ครับถ้าตัวได้มาตัวนึงแล้วก็
นี่ครับมาปู นี่มาปูครับเลย
ลูกลูก
อันนี้ครับตายยากครับอันนี้ ตายยากตายเนี่ยตัวเลาะกูยากตัว นี่ครับ ทับทิมครับสวยๆลงไปครับ ada
Batu.
พินิกมอเตอร์ครับอันนี้เสื้อฟรีอะ โอ้นี่ปลาครับปลาปลาหลุดครับปลาหลุด วันนี้ครับทับทิมครับนี่ ให้สวยครับทับทิม นี่ครับมาจากทางตัวครับไกลสุดครับ ดูปลาไปดูปลาครับ ดูปลา
Baik ke lari pak kita
ดูปลา
main dekat tu yang.
Aduh, tak ada kek lagi. ดูปลาดูเบาๆดูเบาๆ
Ha, tu kakak tu.
ดูเบาๆดูเบาๆนี่ก็
Kek lah.
ดูเบาๆ
Ha, tu kakak tu.
ดูเบาๆ
Oh, aduh. Bi kita tu baik badu.
ดูเบาๆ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 
Muni be tegak ho be.
ดูเบาๆเช็คเช็คในแกเช็คเช็ค อืม
Mana ngaji? Tu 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 ngaji.
มาดูมาดู ดูยามุฮะยามุตา มุยามุนี่ยามุ โอ้ยอดนี่นี่ครั้งที่แล้วได้รางวัลปลาเปิดมุกเลยเลยปลาไซอ่ะ อันดับที่สามครับ อ่าแล้ว ตัดได้ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกาโต้เกะอะไร โอ้โห สุดยอดครับโอ้โห ไม่เกมิงรักไปอัดตัว โอ้โหครับนี่ฮะ สวายสองอ่ะ อะไรตาอืมเดี๋ยวตาเสียเก็บอาลู ดับเบียมาแล้วครับมาแล้วครับ หกโมงฮะยังได้ตัวครับหกโมง ทีหก เวลาครับ สิบห้าสี่สิบสี่ครับ ยังได้ตัว ครับได้ครับมาฮะ เวลา เจ็ดสิบเจ็ดมาครับขึ้นอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับเอาใบใบวัวครับขึ้นมาอีกตัวหนึงครับทับทิมโอเคครับ